กลับไปฝั่งคิริโตะกันดีกว่า เอ้ามาอยู่ทะเลทรายกันได้ไงเนี่ย
この辺りはジージーオーか。
บริเวณนี้คือ จี จี โอ เหรอ
砂漠地帯だな。
เป็นพื้นที่ทะเลทรายสินะ
エリアを移動すると全く別の世界になっちまうのか。
พอเคลื่อนย้ายพื้นที่ก็จะกลายเป็นอีกโลกหนึ่งงั้นเหรอ สมองฉันตามไม่ทันแล้วจริงๆ
頭が追いつかねえよ、本当。
キリト君、ここがジージーオー内のどのあたりかわかる？
คิริโตะคุงรู้ไหมว่าที่นี่คือบริเวณไหนใน จี จี โอ
いや、見当もつかない。
ไม่รู้เลยแฮะ
ジージーオーについてはそれほど経験がないってこともあるけど、
ฉันไม่เคยมี เอ๊ะฉันไม่ค่อยมีประสบการณ์ในจี จี โอ เท่าไหร่นะ
そもそも
ก่อนอื่นเลย
マップがまともな形で再現されてるとは限らないからな。
แผนที่อาจจะไม่ได้จำลองขึ้นมาเป็นรูปร่างที่ถูกต้องด้วยซ้ำ
地理について
ความรู้ของพวกเราคงเอามาใช้กับสภาพภูมิศาสตร์ที่นี่ไม่ได้หรอก
俺たちの知識は通用しないと思っておいた方が良さそうだ。
อ๋อ
一つ疑問があるのだけど。
ฉันสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
なんだ？
อะไรเหรอ
私たちの目指しているテストルームというのは
ห้องทดสอบที่พวกเรากำลังมุ่งหน้าไป
エーエルオーという世界に存在するのだったわね。
อยู่ในโลกที่เรียกว่าเอแอลโอใช่ไหม
それって
เรื่องนั้น
今でも当てになるのかしら。
ยังใช้ได้กับตอนนี้หรือเปล่า อืม ถามได้ดี
さまざまな種類の世界が混在している。
โลกหลากหลายชนิดมาปนเปกันอย่างนี้
しかもその一つ一つの世界も大きく変化している。
แถมแต่ละโลกก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
ということなら、
ถ้าเป็นอย่างนั้น
テストルームへの入り口が
เป็นไปได้ว่าทางเข้าห้องทดสอบ
エーエルオー以外の世界とつながってしまった可能性もあるんじゃない？
อาจจะเชื่อมต่อกับโลกอื่นที่ไม่ใช่เอ แอล โอ แล้วก็ได้
否定はできません。
ก็อาจจะจริงนะคะ
正直なところ、
พูด ตามตรงความอลหม่านในโลกนี้เหนือความคาดหมายไปแล้ว
世界の混乱っぷりが想定を超えていて。
あなた、目的地に転移する術式は組めないの？
เธอไม่มีเคล็ดวิชาเคลื่อนย้ายไปยังจุดหมายปลายทางบ้างเหรอ
本来なら
ถ้าตามปกติก็น่าจะทำได้ค่ะ
可能なはずなんです。システムコンソールにアクセスする権限はありますから、
ฉันมีสิทธิ์เข้าถึงแผงควบคุมระบบ
そこから転移コマンドを使えば。
ถ้าเข้าไปใช้คำสั่งเคลื่อนย้ายได้แล้วก็
でも
แต่ตอนนี้ไม่ได้สินะ
今はできないってことか？
はい。
ค่ะ
皆さんと出会う前に
เราค้นพบแผงควบคุมระบบก่อนจะพบ
システムコンソールを見つけたので、
กับทุกคน
風花と試してみたのですけど、
ก็ลองทำกับฟูกะดูแล้วค่ะ
システム異常の影響か、
แต่อาจเป็นผลกระทบจากการขัดข้องที่ทำให้ถูกปฏิเสธการเข้าถึง
アクセスが拒絶されてしまって、風花もダメだったって言ってました。
ฟูกะก็บอกว่าทำไม่ได้เหมือนกัน
結局、足を使ってテストルームを探すしかないってことね。
สรุปก็คือต้องเดินทางเอ๊ะต้องเดินหาห้องทดสอบเท่านั้นสินะ
すみません。
ขอโทษนะคะ
謝らなくてもいいよ。
ไม่ต้องขอโทษหรอกไม่ใช่ความผิด
ネージュちゃんの責任じゃないんだから。
ของเนจังนี่นะ
ま、そのくらいは織り込み済みだからな。
เรื่องนั้นก็คาดการไว้อยู่แล้วล่ะ
こんな大混乱、
ความอลหม่านยิ่งใหญ่ครั้งแบบเอ๊ะ
なかなか経験できるこっちゃねえし、
ความอลหม่านครั้งยิ่งใหญ่แบบนี้ไม่ได้ประสบพบเจอกันได้ง่ายๆ
これはこれで楽しめるってもんよ。
เราก็สนุกกับมันได้เหมือนกัน
のんきで能天気な意見だけど、
เหมือนจะมองโลกในแง่ดีจนเกินไป
ある意味正しいわね。
แต่ก็ถูกของเขา
おお、
โอ้คุณควีนเนล่าก็คิดเหมือนกันเหรอครับ
クイネラさんもそう思いますか。
แหมใจตรงกันเลยนะครับ
興味深いのは確か。こちら側の技術も
จริงอยู่ที่มันน่าสนใจ
考えていたほど完璧ではないのね。
เทคโนโลยีทางฝั่งนี้ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าที่คิดสินะ
技術だけの問題じゃないさ。
นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาทางเทคโนโลยีหรอกนะ
発展の仕方が違うだけで、
มีเพียงความก้าวหน้าที่ต่างกัน
こっちの世界も人間によって運営されてるんだ。
แต่โลกนี้ก็บริหารโดยมนุษย์เช่นเดียวกัน
である以上、
เพราะฉะนั้น
人の手による失敗や間違いは普通に起こり得る。
ก็ย่อมเป็นไปได้ที่จะเกิดความผิดพลาดหรือความล้มเหลว
その点、
อันเนื่องมาจากมนุษย์
あちら側とこちら側は何も変わらない。まあ、まだ今回の原因がどこにあるかわからないけどな。
จุดนี้ก็คงไม่ต่างไปจากฝั่งนั้นหรอก แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุในครั้งนี้หรอกนะ
あちら側とかこちら側って何？
เอ๊ะ ฝั่งนี้ฝั่งนั้น หมายถึงอะไรน่ะ
あ、
อะ
あ、
เออ เออ
そ、
อะจริงสิ
あ、そうだ。
เนท
ネージュ、
เออพวกเราออก
テストルームの入り口って、
จะดูออกไหมว่าอันไหนคือทางเข้าห้องทดสอบ
俺たちが見てもわかるようになってるのか？
一般ユーザーからは隠されていますが、
มันถูกซ่อนไว้ไม่ให้ผู้ใช้งานทั่วไปมองเห็นแต่ถ้าผู้เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเข้าไปใกล้จะมีเครื่องหมายแสดงขึ้นมาค่ะ
開発関係者が近くまで来れば、マーカーが表示されるはずです。
หรอ
私か風花がいればわかるか。
ถ้ามีฉันหรือฟูกะอยู่ด้วยก็น่าจะรู้
よかった。
โล่งอกไปที
すぐそばにあっても見つけられないんじゃ困るしな。
ถ้าอยู่ใกล้ๆแต่หาไม่เจอก็คงแย่นะสิ
そういや、その風花はどこ行ったんだ？
จะว่าไปฟูกะเขาไปไหนของเขานะ
しばらく姿が見えねえけど。
ไม่เห็นมาสักพักหนึ่งแล้ว
少し前に偵察に行ったよ。
เขาออกไปสอดแนมก่อนหน้านี้แล้วสักพักหนึ่งน่ะ
みんなに戦わせてばっかりだから、
เขาบอกว่า
せめてこのくらいは役に立ちたいって。
ทุกคนสู้เพื่อเขา เขาก็อยากจะทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง
おいおい、大丈夫かよ。
เฮ้ย จะเป็นอะไรไหมน่ะ
モンスター出たらどうすんだ。
ถ้าไปเจอ monster เข้าจะทำยังไงเขาไม่ใช่ตัวละครที่ใช้ต่อสู้ไม่ใช่เหรอ
あいつ、戦えるようなキャラビルドじゃねえんだよな。
私もそれ心配したんだけど、
ฉันก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงถ้าเจอ monster จะหนีกลับมาก่อนที่จะถูกโจมตี
平気平気、モンスター見かけたら襲われる前にすぐ逃げ帰ってくるからって。
คงไม่ใช่แบบฟูกะวิ่งเปิดมานะ
やっぱり一緒に行った方が良かったかな。
ฉันควรจะไปกับเขาดีกว่านะ
ごめんなさい。すっ
ขอโทษค่ะ
ごく自由気ままな性格なんです、
เขาเป็นคนชอบทำอะไรตามใจชอบนะคะ
あの子。私が忠告しても全然聞かないし、
ไม่ยอมฟังที่ฉันเตือนด้วย อาจเรียกได้ว่าเขาใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน
ある意味楽しそうな生き方だとは思うんですけど。
一本道だから、
มีทางตรงแค่เส้นเดียว
このまま進んでいけばおそらく合流できるはずだ。
ถ้าเราตรงไปทางนี้ เดี๋ยวก็คงได้เจอกันแหละ
とはいえ、
ถ้ารออีกสักพัก
もう少ししても戻ってこなかったら、
แล้วยังไม่กลับมา
探しに行った方がいいかもな。
ก็ควรออกตามหาจะดีกว่าแล้วมั้ง อะ
どうしたネージュ。
อะไร เป็นอะไรไปเหรอ เนท
いえ、少し先で
ฉันรับรู้ถึงการต่อสู้อยู่ข้างหน้านี้
戦闘の気配が。
อย่าบอกนะว่า
行ってみよう。
ลองไปดูกันเลย ลอง ลองไปดู
一暴れするか。
ลองไปดู
キリト君、無茶しないようにね。
今回は私に協力してもらうわよ、坊や。
気合い入れろよ、霧の字。
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
敵だ。
ตาม monster มานี่ดี มานี่รวมกัน รวมกัน รวมกัน เออ ทำไมล็อกเป้าไม่ได้วะ ไปไหนไอ้หมา มานี่ เออ มันกระโดดไปหาอะไรวะ กระโดดไปหาอะไร เออ
蹴散らすよ。
次だ。
ไปไหน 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 ข้างหน้านี้มีมอนอยู่อีกฝูงหนึ่ง
見つけた。
คลิกคลิกขวาคลิกขวาชาร์จตีเข้าไปหามอน
先へ行こう。
ต่อไป ต้องตรงไปทางข้างบนนู้นสินะอ๋ออันนี้อยู่บนพื้น ตรงนั้นมีกล่องกับกล่องแล้วก็กล่อง เอ๊ะ จะเก็บกล่อง cutscene ทำไม แอดมินลอยตลกจังวะ
風花じゃないな。
ไม่ใช่ฟูกะนี่นะ
モンスターと
มอนสเตอร์สู้กับ
何人かのプレイヤーか。
ผู้เล่นหลายคนเหรอ
乱戦になっているみたいね。
สู้กันอุตลุดเลยนี่นะ
助けに入る？
เข้าไปช่วยไหม
見た感じ、
เท่าที่เห็นก็พอจะสูสีกันเลยนะ
五分五分ってところか。
งั้น
そりゃあ加勢してやった方が。
เราก็ควรจะไปช่วยอะ
ありゃ。
どうしたの、クラインさん。
เป็นอะไรไปน่ะ คุณใคร
いやさ、
เปล่า
あそこでメイスぶん回してるやつ、
คนที่แกว่งกระบองอยู่ตรงนั้น เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
なんか見覚えがあるような。
ลิสเบธเหรอ
あれは
นั่นมัน
リズさん？
คุณลิส
それに、あのちょこまか動いてんのは、
แล้วก็คนที่วิ่งผ่านอยู่ตรงนั้นคืออาโก้เหรอ
アルゴか？
ดูเหมือนว่าจะเป็นพวกที่เรารู้จักดีนะคิริ
どうやら俺たちの馴染みの連中っぽいぜ、キリノジ。
<laughs> ดูนะคิริโตะโอ้ Eugeo แน่นอน ปฏิกิริยานี้
キリト、
คิริโตะเป็นอะไรไปน่ะสีหน้านายน่ากลัวจัง
どうしたよ、怖い顔して。
ไม่ไม่จริง
そんな、
อะไรกัน
そんな、
ไม่น่าเชื่อ
まさか。
เขา
あら、
อ๋อ
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง คนนั้น
あの子。キリト、どうするつもり？
คิริโตะ นายจะเอายังไง โดดไปกอดเลย
当然、助けに行く。
แน่นอนอยู่แล้ว
みんな、
ก็ต้องไปช่วยนะจี
ちょっと手を貸してくれ。
ทุกคนขอแรงด้วยนะ
おうよ。
ได้เลย
ええ、行きましょう。
จ้ะไปกันเลย ไปช่วย Eugeo เร็ว จะเก็บกล่องก่อน Eugeo ไว้ที่หลังกล่องสำคัญกว่า
キーボー、いいところに来てくれたな。
装備アイテムだ。
ยูจีโอมาช่วยแล้ว
アルゴ、加勢するぜ。
รอก่อนนะ
クライン様がいるのも忘れんなよ。
ฉันกำลังจะไปช่วยนายแล้ว
おしゃべりは後よ。
ไม่นายใส่ชุดนักเรียน
まずはその魔人たちに全力に集中なさい。
とどめ。
คู่สู้กันไม่พูดจา ไม่พูดจากันสักคำ
避けられる。
ไม่พูดจาเลย รอ cutscene หรอ อย่ามายุ่งไอหมา ไอหมา ไอหมา เออไอหมาทำกด skill ผิด อ่ะเฮ้ย Eugeo นายเมินฉันเหรอ Eugeo ทำไมนายไม่พูดกับฉันเลย ชาร์จอีกทีอือถึง
次だ。敵だ。
อะไรอ่ะ Eugeo สายตาสั้นเหรอ ทำไมไม่ทักเราเลยอ่ะ เออไอหมอนี่ เอาไปกินอือหมอพอสไตล์ทำไมมอนมัน เยอะแยะไปหมดเลยวะ เอาไป ท่าอะไรไม่รู้ ฟัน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  ฟันฟันฟัน ใครอย่าอย่ายิง Eugeo ของฉัน อือ ใครจะทำอะไรใครจะทำอะไร ไม่ให้ทำ อ้าวเมื่อกี้กระโดดอยู่ชาร์จโบโพสไตไม่ได้ จบแหละชีวิต เฮ้ยตรงนั้นมีคริสตัลความทรงจำมันต้องเป็นรูปคู่เราแน่ๆเลย ขอเก็บก่อน เอ๊ะ อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ก็นึกว่าอยู่บนเรือ อ่าภาพวาดการ์ดประจำตัวผู้เล่น โอ้บอสมาแล้ว ทุกคนรอก่อนอย่าเพิ่งตุย อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับฉัน โอ้โอ้ ตัวอะไรมาเนี่ยบอสอย่าเพิ่งยังไม่พร้อม แป๊บนึงขอเคลียร์มอนก่อน เคลียร์เคลียร์มอนแป๊บเคลียร์มอนแป๊บนายไว้ทีหลังคิวคิวหลังคิวหลังคิวหลังอะไรวะคิวหลังสุด อย่า เออ ไอ้ บอสทำอะไรพี่ชายฉันมานี่เออ
飛ばしていくよ。
กลางปีก หิว
蹴散らすよ。
ทำไมเราไม่ อย่า เออ skill อะไรของมันวะเนี่ยหมาหอน
まだまだ。いくよ。
อย่า สวิตช์
チャンス。
สวิตช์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  เอา skill หนึ่งไปกิน ฟัน เอออย่า ทำไมมันตีแรงจังอะ เอ้ยไอ้มอนอะไร เอา เอาอะไรไปกินบัญชาสวรรค์ ปีอยู่ฉีด ฉีดแล้วยังไม่ตาย ไอ้หมอนี่
楽しませてもらったわ。
โอ้ทำไมมันแรงอย่างนี้
持ち帰ってみるわ。
เดี๋ยวเรากางเองวะ
よし、片付いた。
นี่ละ <coughs> โอ๊ย <coughs> โอ๊ย ดีละ เก็บกวาดเรียบร้อย
終わった。
อืมเรียบร้อยสักที
援護ありがとう。
ขอบคุณที่มาช่วยนะ
いやー、助かったわ。
แหมช่วยได้มากเลย พวกเธอก็ถูกดึงเข้ามาพัวพันด้วยสินะ
あんたたちも巻き込まれてたのね。見知った顔が揃うってのは
ได้มาเจอทุกคนที่คุ้นหน้ากันอย่างนี้แล้วค่อยสบายใจหน่อย
ほっとするもんだな。同感、
จริงด้วยดีที่ได้มาเจอกันนะ
合流できてよかった。あ、
ฮะ
みんな顔見知りなんだ。
ทุกคนรู้จักกันเหรอ ฉัน ฉันแปลกอยู่คนเดียว ฉันมาจากไหน
君は必要な時に来てくれるね。
นายมาช่วยทุกครั้งในยามจำเป็นจริงๆนะเนี่ย
なんとなく出会えるような予感がしてたよ、
มีลางสังหรณ์ว่าจะได้เจอกับนายอยู่แล้วล่ะ
キリト。
คิริโตะ เออ พูดไม่ออก นาย นายยังไม่ตาย
それにしても
ว่าแต่
見慣れない格好をしてるね。
นายแต่งตัวแปลกตาจังเลย
どこかで着替えたのかい？
ไปเปลี่ยนชุดมาหรือไง
あ、
เอ๋ เป็นอะไรไปน่ะ
どうしたの？
いや、
เปล่า
なんて言えばいいのか
ไม่รู้ว่าควรจะพูดว่ายังไงดี
わからなくなってさ。
ああ、
เออ
無理もないよ。
ก็ไม่แปลกหรอก
こんな奇妙な世界に放り込まれたんじゃね。
ก็ถูกดูดเข้ามาในโลกแปลกประหลาดอย่างนี้นี่นะ ไม่ใช่เรื่องนั้นนะส
そういうことじゃなくて。
ิ
そう。
ใช่สิ
アドミニストレータが存在しているんだから、
Administrator ยังมาอยู่ที่นี่ได้เลย Eugeo
Eugeo がいても不思議じゃないんだよ。
จะมาอยู่ที่นี่ด้วยก็คงไม่แปลกหรอกนะ
でも、
แต่
いざ顔を合わせると、
พอมาเจอหน้ากันจริงๆ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี
どんな言葉を口にすればいいのか。
อืม พูดไม่ถูก
様子が変だよ、キリト。
นายดูแปลกไปนะคิริโตะ
どこか怪我でもした？
บาดเจ็บตรงไหนหรือไง โอ้เป็นห่วงเป็นใย
いや、
เปล่า ฉันไม่เป็นอะไรหรอก
大丈夫。
ไม่มีอะไรจริง
本当に何でもないんだ。
ๆดีใจที่
会えてよかったよ、
ได้มาเจอนายนะ
ユージオ。
Eugeo เฮ้ยเสียง
うん、
โทนเสียงมันเปลี่ยนนะ
僕も。
ฮะ อะไร อ๋อ ตกใจแอดมิน ว่าไงจ๊ะ
あらあら、
อ้าว เป็นอะไรไปน่ะ
どうしたの？怖い顔。
ทำหน้าสยองอะไรอย่างนั้น
アドミニストレーター。
Administrator
ど、
เอ๊ะ
どうしたのEugeo さん。
เป็นอะไรไปน่ะคุณ Eugeo
その人、
คนคนนั้นเป็นพวกเดียวกับเราถึงได้มาช่วยเราไม่ใช่เหรอ
今助けてもらった味方なんじゃ。
恩を知らない坊やね。
พ่อหนุ่มน้อยไม่รู้จักบุญคุณแย่จริงๆเลย
困ったものだわ。
僕は、
ฉ ฉัน
僕は、
ฉัน
あなたに。
คุณ
おい、どうしたよ。
เอ๊ะเป็นอะไรไป
何の騒ぎだ。
เอะอะไรกัน
Eugeo？
Eugeo
なんだ、
อะไรแล้วทะเลาะกันหรือไง
喧嘩か？
ユージオ、
Eugeo ใจเย็นๆก่อน
一旦落ち着け。
キリト、
คิริโตะ
一体どういうことなんだ。どうして、
นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย ทำไม
どうして
ทำไม Administrator
アドミニストレータがここにいる。
ถึงมาอยู่ที่นี่ได้
その前に、
ก่อนหน้านั้น
ユージオ、
Eugeo นายจำได้ชัดเจนเลยเหรอ
お前記憶ははっきりしてるのか？
จำได้ถึงไหนน่ะ
どこまで覚えてる？アドミニストレートの顔がわかるってのは、
นายจำหน้า Administrator ได้
つまり会ったことがあるってことだろ。
ก็แปลว่านายเคยเจอกับเขาใช่ไหม ไม่ ไม่รู้
わからない。
เออ นั่นดิ ถ้าเป็นความทรงจำตอน ที่บอกเรนว่า ตอนกำลังจะไปจัดการแอดมิน ก็ยังไม่เคยหน้า ไม่เคยเห็นหน้าใช่ปะ
彼女の顔は確かに知
ฉันเคยเห็นหน้าเขาจริงๆ
でも
แต่พอพยายามนึกให้ออกความทรงจำก็เลือนลาง
それ以上思い出そうとすると、なんだか
นั่นไงนายจำไม่ได
記憶が
้
ぼんやりして。
そうか。
งั้นเหรอ อย่างนี้นี่เอง
なるほどな。アドミニストレータに対するお前の複雑な気持ちは
ฉันเข้าใจความรู้สึกอันซับซ้อนของนายที่มีต่อ Administrator
すごくよくわかる。
แต่ตอนนี้
でも今は
ลืมมันไปก่อนได้ไหม
ひとまず置いてくれないか。見ての通り、
อย่างที่เห็นนี่แหละ
俺たちは今
ตอนนี้พวกเราร่วมต่อสู้กับเขา
彼女と共闘している。
เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ในโลกที่ปั่นป่วนนี้ไงล่ะ
おかしくなってしまったこの世界の状況を探るためにだ。だから頼む。
เพราะฉะนั้นขอร้องแล้วนะ
ここは引いてくれ。
ช่วยถอยออกไปก่อน อย่างน้อยฉันก็
少なくとも今は
คิดว่าการห้ามหันกันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้
争うことを最優先にするべきじゃないと思うんだ。
ถ้าคิริโตะพูดถึงขนาดนั้นแล้วก็
キリトがそこまで言うなら。
ฉันก็เข้าใจแล้วล่ะ
わかった。すまん、Eugeo。
ขอโทษนะ Eugeo
あんたの方も
เธอก็ตกลงตามนี้ใช่ไหม
それでいいよな。
私はそもそも穏便に済ませようとしてたわよ。
ฉันตั้งใจจะเป็นมิตรต่อกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ ไม่มีเหตุผลจะต้องสู้กันนี่นะ
こちらには争う理由もないし。
ดีละ
よし。
งั้น
じゃあ初対面同士は自己紹介して
คนที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกก็มาแนะนำตัวแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก่อน
情報交換といこうか。
เอ้า น้อง เลน
うん。剣士でキリトって名前、
เอ่อ นักดาบดำคิริโตะ เอ้ย นักดาบดำอะไรวะนักดาบชื่อคิริโตะ
どこかで聞いたような。
เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ในข่าวไงในข่าวน้องอ่านข่าวบ่อยนี่ใช่ไหมลูก
あ、
อ๋อ
思い出した。
นึกออกแล้ว
もしかしてバレット・オブ・バレッツ優勝者のあのキ リトさん？あれ？
หรือว่าคุณคิริโตะที่ชนะเลิศใน Bullet of Bullet เอ๊ะ
でもあの時は確かエフ 型アバター、
แต่ถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นน่าจะเป็นอวตารรุ่น
女の子だったような。
F เหมือนจะเป็นเด็กผู้หญิง
いや、
เอ่อไม่
えっと、
ไม่สิ เออ เรื่องนั้นเอาไว้ค่อยคุยกันตอนที่มีเวลานะ
その辺の話はまた余裕のある時に。レンだっけか？
เธอชื่อเลนใช่ไหม
君はつまり
มาจากจี จี โอ สินะ
ジージーオーから来たってことだよな。
うん。来たっていうよりは
ใช่ แต่แทนที่จะเรียกว่ามาจากจีจีโอ
ジージーオーの世界がなんだかおかしくなったって認識だったんだけど、あ
ควรจะบอกว่าโลกจีจีโอปั่นป่วนมากกว่า
なたたちは
พวกเธอเคยเดินบนแผนที่คล้ายๆ
ここに来る前にエーエルオーっぽいマップを経験してるんだよね。だとすると
เอ โอมาก่อนที่นี่ใช่ไหม ถ้างั้นก็แปลว่า
やっぱりいろいろなブイアールゲーム世界がつながっちゃってる？まあもう
โลกเกมวีอาร์ หลายๆโลกเชื่อมต่อเข้าด้วยกันเหรอ อ่านี่มันเป็นยังไงกันเนี่ย
何がどうなってるんだかさっぱりだな。
ไม่เข้าใจเลยแฮะ
お、
โอ้ เป็นคนขายข่าวแต่ใจสอจังนะอาโก้
情報屋にしては弱気な発言だな、アルゴ。
売り買いできる情報がないってのは心細いもんだよ。
เวลาไม่มีข้อมูลซื้อขายให้ฉันจะรู้สึกหวั่นใจน่ะ เหมือนอยู่ในสภาพปิดกิจการนะสิ
開店休業状態だしな。
นั่นสิ ไม่มีข่าวให้ขาย แล้วจะเป็นนักขายข่าวได้ยังไง
まあ気持ちはわかる。
ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะ
俺たちがテストルームを目指しているのは
ที่พวกเรามุ่งหน้าตามหาห้องทดสอบก็เพราะถูกขอให้ช่วยน่ะ
依頼されたってのもあるけど、何か情報が得られるかもって期待もあるからだしな。
แต่ฉันก็คาดหวังด้วยแหละนะ ว่าจะอาจจะได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง แล้วฟูกะกับเนทไปไหนเนี่ย
あの、
อ๋อ นี่ไงเนท
よかったら
อ่ะ เออถ้าไม่รังเกียจทุกคนก็ไปด้วยกันไหมคะ
そちらの皆さんも一緒に来ませんか？こんな状況だし、
สถานการณ์แบบนี้เราเดินทางกันเป็นกลุ่มใหญ่น่าจะดีกว่า
できる限り大勢で行動した方がいいと思うん。
モンスター対策も楽になるし、
จะได้รับมือ monster ง่ายขึ้นด้วยอีกอย่างยังมีข่าวหรือว่ามีพีเคชั่วร้ายออกอาละวาดอยู่ด้วยนะ
それになんだかタチの悪いピーケーが出たって噂もあったしね。
พี เค ชั่วร้ายเหรอ พี เค ชั่วร้ายที่ปลุกปั่นปลุกปั่นผู้คนได้ ใครวะ
ふむ。俺っちとしてはぜひお願いしたいな。
อืมฉันก็อยากไปด้วยนะ
異議なーし。
เห็นด้วย
私も。
ฉันก็ด้วย
分かったよ。
รู้แล้วนะ
一緒に行こう。
ไปกันเถอะ
賢明な判断ね。
ตัดสินใจได้ฉลาดดีนี่ <laughs> อย่ามายุ่งกับคิริโตะของฉันนะ นางแอดมิน
あんたはちょっと黙っててくれ。
เธอช่วยหุบปากทีได้ไหม โอ้
そういえばもう
คิริโตะแรงมาก
一人いるんでしょ？
อย่ามาคอมเมนต์ Eugeo ของฉัน
キリトたちにテストルームまでの護衛を依頼したっていう。
แต่ว่าไปยังมีอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่ขอให้พวกคิริโตะคอยคุ้มกันไปถึงห้องทดสอบน่ะ
モンスターだけならまだしも
ถ้าแค่ monster ก็ไม่เป็นไรหรอก
ピーケーも出てるって言ってたよね。
แต่เห็นบอกว่ามี พี เค โผล่มาด้วยนี่
その子大丈夫なの？
เด็กคนนั้นจะเป็นอะไรไหมนะ
ああ、
เออชื่อฟุกะน่ะ
風花って言うんだけど、そういえば、
น้องหันเลยนึกว่าฟุกะจิโร่
姿が見えなくなってから
แต่ว่าไปก็ไม่เห็นตัวมาสักพักใหญ่แล้วนะเนี่ย
かなり時間が経つんだよな。ユージオたちは
พวก Eugeo ไม่ได้เดินสวนกันที่ไหนบ้างเหรอ
どこかですれ違わなかったか？
リーファさんや
เด็กผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกับคุณลีฟากับคุณลิสเบธนะคะ
リズベットさんくらいの女の子なんですけど。
いや、それらしい子は見てないな。
ไม่นะ ไม่เคยเจอเด็กแบบนั้น แบบที่ว่าเลย
もしかして
อาจจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเราควรออกไปตามหากัน
こりゃ何かあったか？そろそろ探しに行った方がいいんじゃ。
ไม่ต้องตามมานี่แล้ว โอ้
何の話？
คุยอะไรกันอยู่เหรอ
のえ？
เอ๊ะ โผล่มายังไงวะ
わ、
อ้าว
人数が増えてる。
มีคนมาเพิ่มแล้ว คึกคืนขึ้นมาเชียวนะ
賑やかになったな。ふ、風花さん、ずいぶん帰りが遅かったけど何してたの？ああ、ごめんごめん。
คุณฟูกะ กลับมาช้าจังเลยนะมัวไปทำอะไรอยู่ อ้าวขอที่ ขอโทษที ขอโทษที
ちょっと偵察のつもりが
กะจะไปสอดแนมนิดหน่อยแต่ดันไปไกลเกินอ่ะ
遠出しすぎちゃって。
เออ สำรวจแมปเกินแล้วหน้าไถแมปเลย
遠出って
ไปไกลเกินแล้วไปถึงไหนแล้วนั่น
一体どこまで行ってたんだよ。
えっと
เออ เอ๊ะเงียบ
ちょっと静かに。
เงียบสักแป๊บสิ
ネージュちゃん、
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
どうしたの？
อืม น่าจะ
多分、
ไม่สิ
いえ、
ได้ยินอะไรก็ไม่รู้
確かに聞こえた。あの、
เออขอโทษทีนะคะ
すみません。皆さん、
ทุกคนช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม
私についてきてもらえますか？
เจออะไรลูก โอ้โห เป็น quest ที่ยาวมาก อ้าว แล้วตัดจบแบบนี้ เจออะไรเรา ไม่รู้เรื่องเลยนี่ โอเค เอาไว้ไปต่อ part หน้าแล้วกัน โอเคค่ะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบตรงนี้เอาไว้ part หน้าเราจะไปดูว่าเด็กหญิงที่ถูกขังในกรงคือใคร ใช่ ใช่ยุยหรือเปล่า น่าจะเป็นยุยนะ อย่างนี้ ขอบคุณที่รับชมเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ทุกคนมารวมกันกี่คนแล้วนะ ขอนับ ฝั่งนี้ก็แปด ฝั่งนั้นก็แปด แปดกับ เอ็น พี ซี อีกสอง ฝั่งละสิบคน ฝั่งละสิบคนเลยเหรอ แล้วก็มี นี้ อาซึนะ เอจิ เอคิป ฟุกาจิโร่อีกสี่ ตัวละครเยอะจัด
リズさん、目をキラキラさせてどうかしたんですか？
うん、みんなの武器の観察。見たことのない武器もあるし、うずうずしちゃうわよね。
相変わらずですね、リズさんは。でもこれだけの武器があったら確かに家事のしがいがありそうですね。